ในการแข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับนะคะว่ามีการทะเลาะวิวาทของแฟนบอลกันบ่อยครั้งค่ะทำให้ล่าสุดนะคะมีกลุ่มแฟนบอลของหลายๆสโมสรมารวมตัวกันจัดกิจกรรม เพื่อที่จะทำให้การทะเลาะวิวาทของแฟนบอลนั้นลดลง ด้วยการจัดเป็นฟุตบอลของแฟนคลับขึ้นนะคะไปติดตามรายงานชิ้นนี้จากคุณเกรียงไกรทวีโชติกิจเจริญค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในสนามฟุตบอลอย่างต่อเนื่องจนส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของการแข่งขันเป็นอย่างมากซึ่งหลายฝ่ายต่างก็ไม่นิ่งนอนใจและพยายามที่จะหาทางแก้ปัญหาอย่างไรก็ตามหลายมาตรการดูจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุเช่นการเพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยการแยกกลุ่มแฟนบอลของแต่ละสโมสรออกจากกันหรือการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มมึนเมาในสนามเป็นต้น และด้วยเหตุนี้เองกลุ่มแฟนบอลพันธุ์แท้ของแต่ละสโมสรซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นกลุ่มอันธพาลที่ก่อความรุนแรงในสนามได้พยายามหาทางแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเองซึ่งพวกเขาเห็นว่าวิธีของพวกเขาไม่เพียงเป็นการแก้ไขปัญหาชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแต่จะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนั่นก็คือการจัดการแข่งขันฟุตบอลเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างแฟนคลับของแต่ละทีมก่อนหน้าการแข่งขันในแต่ละนัดจะเริ่มขึ้น พานุพัฒน์เหลืองสมบูรณ์แฟนบอลอินซีเพื่อตำรวจเล่าให้ฟังว่ากิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาประมาณ2 ปีแล้วซึ่งเกิดจากความริเริ่มของแฟนคลับของแต่ละทีมที่อยากจะเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน โดยพวกเขาจะมีการนัดแนะกันผ่านเว็บบอร์ดหรือโทรศัพท์พูดคุยกับตัวแทนของแฟนคลับทีมตรงข้าม ที่สำคัญเขาเชื่อว่ากิจกรรมนี้น่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาความรุนแรงในสนามฟุตบอลระหว่างแฟนบอลของแต่ละทีมได้
ก็ถือว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าช่วยให้หนักเป็นเบาดีกว่าครับก็เหมือนกับว่าก็แฟนบอลก็คือมาเชื่อมสัมพันธ์การเตะฟุตบอลกันแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่แฟนบอลทุกคนที่จะมาร่วมกิจกรรมแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ส่วนหนึ่งเองส่วนหนึ่งเองเนี่ย ผมว่ามันก็อย่างน้อยๆก็พวกที่นำเชียร์ก็คือแกนนำอะไรเงี้ยก็มาร่วมกิจกรรมกัน มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ว่าเพื่อลดความรุนแรงได้บ้างเท่านั้นนะครับ
ในส่วนของความรุนแรงนะฮะมันอยู่ที่จิตสำนึกนะฮะเราจะไปอ้างว่าคุณเมาสุราเมามีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งแต่ว่าโดยภาพรวมจะมาโทษแฟนคลับอย่างเดียวก็ไม่ได้มันอยู่ที่ผลการแข่งขันอยู่ที่กรรมการตัดสินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่า ถ้าโดยตัวเรามีจิตสำนึกที่ดีมีใจรักสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ขณะที่ทศพรอินทรเกษตรประธานแฟนคลับสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจซึ่งเคยมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ความรุนแรงในนัดเยือนชลบุรี FC เมื่อปีที่แล้วก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ความรุนแรงในสนามฟุตบอลส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากแฟนบอลที่ใช้กริยาหรือคำพูดเยาะเย้ยถักถางแฟนบอลฝ่ายตรงข้ามซึ่งหากยังคงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกในสนามฟุตบอลจะส่งผลเสียอย่างร้ายแรงต่อการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกที่กำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดี
คือมันอยู่ที่พวกเราเองครับเพราะเกิดอย่างผมเป็นคนนำเชียร์เงี้ยถ้าเกิดผมรุนแรงนะครับผมนำคนของผมด่านะครับความรุนแรงเนี่ยเชื่อว่า 90% เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะแต่ว่า ถ้าผมเองเนี่ยคุมอารมณ์อยู่นะครับก็จะสามารถกองเชียร์เนี่ยก็จะสามารถ ความรุนแรงของเราเนี่ยก็จะไม่เกิดนะครับอย่างเช่นกองเชียร์เราด่าเนี่ยเราก็ร้องเพลงตีกลองกบไปก็หมดเรื่องครับถ้าเกิดมันเกิดความรุนแรงเนี่ยนะครับก็หนึ่งเลยนะครับแฟนบอลของเราเนี่ยก็ต้องเจ็บครับแล้ววันหนึ่งครับแฟนบอลของเราก็จะต้องหายไปครับเพราะว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนนะครับปล่อยให้ลูกมาเชียร์บอลไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดกลับไปหรือเปล่าฮะ
อย่างไรก็ตามแม้จะยอมรับว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่ฟันเฟืองหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในสนามฟุตบอล แต่อย่างน้อยพวกเขาก็มองว่าฟันเฟืองเล็กๆของพวกเขาน่าจะช่วยขับเคลื่อนฟันเฟืองอื่นๆในภาคส่วนอื่นของวงการฟุตบอลไทยในการขจัดปัญหาความรุนแรงในสนามฟุตบอลได้อย่างยั่งยืนเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลชั้นนำของยุโรป เกรียงไกรทวีโชติกิจเจริญไทย PBS รายงาน
กิจกรรมนี้ก็น่าจะได้ตัวอย่างมาจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะคะที่มีการจัดฟุตบอลของกลุ่มแฟนคลับเช่นเดียวกันค่ะและถ้าพูดถึง